แต่ให้รู้ว่าเราใช้เป็นเครื่องใช้เท่านั้น เชื่อไหมว่าความคิดที่ไม่ประกอบไปด้วย อำนาจ ของกิเลสไม่ให้โทษ นะ ความคิดที่ไม่มีความอยากมาแฝงไม่มีตัณหาราคะมาแฝง จะไม่ให้โทษ แต่ความคิดที่ถูกผลักดันด้วยตัณหา ด้วยความอยาก นั่นจะเป็นกรรม เพราะเรามีเจตนาที่จะเอา ตัณหานั่นแหละคือเจตนา ความอยากได้อยากมีอยากเป็นคือเจตนาแรงกล้า เนี่ยหากความคิดใดถูกผลักดันด้วยเจตนา ย่อมเป็นกรรม ในเมื่อมีกรรมย่อมมีผลของกรรม เนี่ย และผู้รับผลย่อมมีแน่นอน เราอยู่ มันยากอยู่นะที่เราจะสามารถหยุดความคิดได้ แต่ให้รู้ว่ามันมีมันหยุดได้ ส่วนใหญ่มันไม่คิดเฉพาะการงานมันคิดแล้วมันปรุงต่อ
ครับ
อย่างเช่นว่า เราจะมาที่เนี่ย เราอยู่บ้าน ตั้งใจเจตนาความคิดแรกจะไปหาหลวงตา
ครับ
นั่นคือความคิด เจตนาแรก ทีนี้เกิดการปรุงแต่งต่อเอ๊ะ หลวงตาท่านจะอยู่ไหม แน่ สังขารล้วนๆเริ่มคิดแทนคนอื่นแล้วทีนี้ เริ่มออกนอกทางแล้ว หลวงตาท่านจะอยู่ไหม หลวงตาท่านจะ แขกคนจะเยอะไหม หลวงตาท่านจะท่านจะเหนื่อยไหม คิดไปคิดมาไม่ไปแล้ว
เมื่อ
เข้าใจไหม
เมื่อคืนนี้
อะ
ตั้งใจว่าจะมา
ครับ
ฟังครูบาเทศน์ไปที่ให้ครูบาไม่เทศน์ไม่เทศน์หรอก
อืม
เพราะคน
นั่นแหละเขาเรียกว่าสังขาร เห็นไหมความคิดแรกมันมี
ครับ
มันก็คิดเหมือนกันนั่นแหละแต่มันไม่ใช่สังขาร นะ มันเป็นเป้าหมาย
เหมือนกับว่าเราเห็นความคิด ใน ในขณะนั้นเราคิดว่าเราอยากจะเลิกคิด ไม่อยากคิดเนี่ย อันนั้นก็คือการปรุงทั้งนั้น ทั้งนั้นใช่ไหมครับ
มันต้องฉลาดด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะ จะไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะ ความคิดที่เป็นประโยชน์ก็มี
ครับ
เหมือนยอดของสังขารนี่ยอดของความปรุงแต่งยอดของความคิดนี่มี คือว่าเห็นว่าความคิดนั้นไม่เที่ยง นะพอมันคิดมาเห็นว่าไอ้ความคิดนั้นไม่แน่นอนนั่นแหละคือยอดของสังขาร ควรควรมีไว้ควรอาศัยสิ่งนี้เพื่อเข้าไปถึง การปล่อยวาง
ครับ
ความคิด นะ
ก็อย่างเช่นมันมันเห็นความคิดปั๊บในในมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่รู้ว่าพยายามปล่อยความคิดนั้นอะวางเฉยไปอย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้ผมว่านึก
มันเป็นคิดซ้อนคิด
ใช่ครับมันเป็นคิดซ้อนคิด
มันเหมือนกับเราพยายามคิดเรื่องไม่สวยไม่งาม เรื่องศพซากศพ เรื่องอสุภะ เพื่อที่จะเอามากบ ความสวยงาม
ครับ ถ้าจะให้ถูกก็คือวางทั้งหมดเลย
ต้องวางทั้งหมด
ครับ
มันเข้าใจกันหมดแหละนะ แต่มันวางไม่ได้
ครับ
มันต้องสลัดวางทั้งหมด วางความคิด
เอ่อการสละคืนนี่คืออะไรครับ ผมเห็นในปานะสิบหกสิบหกขั้นตอนนะครับ
สลัดคืนคือปล่อยวาง
สละ
ด้วยความเข้าใจมันสลัดคืนในธรรมชาติเหมือนเราหยิบมารู้หยิบมาดูแล้วรู้แล้วก็ปล่อย ไม่แบกไว้ถือไว้ ดูแล้วก็ปล่อยดูแล้วก็ปล่อย ที่จริงเนี่ย สิ่งที่เราควรที่จะรู้ให้มากขึ้นคือ ความยึดในสังขาร ในสัญญา เชื่อไหมว่าเราไม่ได้เป็นอยู่ด้วยสติ แต่เราเป็นอยู่ด้วยสัญญา
ครับเชื่อครับ
นะ ยกขึ้นมาดูดิ ไฟแช็กนั้นกับ ขวดน้ำนี่อันไหนหนักกว่ากัน
ก็ขวดน้ำครับ
ขวดน้ำนี่ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละเราเป็นอยู่ด้วยสัญญา
ครับ
ตัวนี้เรายังไม่เคยยกดูเลย เห็นไหมแต่เราเชื่อว่าสิ่งนี้มันใหญ่กว่า มันย่อมให้ผลคือหนักกว่า มันมีสัญญาเชื่อว่าแก้วน้ำนี้มีขนาดใหญ่และมีน้ำอยู่ในนี้หนัก แต่ความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหม เรายกแค่ไฟแช็กนี่แหละ นั่นคือความเป็นจริงที่เราสัมผัสอยู่ เห็นไหม ครูบาก็เห็นแต่ไฟแช็กนี่แหละที่หนักที่สุดตอนนั้นตอนที่เรายกขึ้นมาถือ นะ นี่เรากำลังเอาของที่ไม่ได้แบกมามาว่าหนัก นั่นคืออุปทานความยึดในสัญญา เห็นไหม นี่แหละครูบาถึงบอกว่าคนเรานี่เป็นอยู่ด้วยสัญญา ยึดอยู่ในสัญญาไม่ได้อยู่ในความจริงเลย คำว่าเข้าถึงตัวตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจะรับรู้ได้กับเฉพาะสิ่งที่ตนมีตนสัมผัสเท่านั้น หรือเรียกว่ารู้สึกตัวเฉพาะความจริงที่ปรากฏขึ้นกับตน จะไม่เอาของที่ยังไม่แบกมาให้หนัก นะ จะหนักเฉพาะของที่ตัวเองมีตัวเองเป็นเท่านั้น นี่ มันเหมือนมีพระรูปหนึ่ง ลักษณะอย่างนี้แหละมาคุยกับครูบา ท่านก็บอกว่าท่านมีสติ ท่านบอกท่านมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา นะ ท่านเป็นอยู่ด้วยสติท่านว่าผมนี่มีสติแนบแน่นอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยแหย่ท่านเล่นๆไปครูบาไม่ได้มีสติหรอก ครูบาได้ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยสติหรอกเราว่างี้ ท่านกลับว่าเราว่า ท่านว่าผมอย่างนี้ได้ยังไงผมนี่รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นะผมนี่มีสติเป็นอยู่ด้วยสติไม่ได้เป็นอยู่ด้วยความคิดท่านว่า เราก็เลยถามในเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละแต่ท่านถือขวดน้ำนี้อยู่ในวันนั้นน่ะ ท่านถือขวดน้ำอย่างนี้กำลังจะกินน้ำ เราก็เลยเห็นในขวดน้ำอยู่ในมือท่านว่าครูบาว่าขวดน้ำที่ท่านถืออยู่นั่นน่ะ กับแท้งน้ำที่ตั้งอยู่ตรงนู้น อันไหนมันหนักกว่ากัน ท่านก็ตอบเลยแท้งน้ำ เห็นไหม เราก็เลยว่านั่นแหละท่านไม่ได้เป็นอยู่ด้วยสติ แต่ท่านเป็นอยู่ด้วยความคิด ที่ท่านคิดว่าแท้งน้ำนั้นมันหนักกว่า จริงไหม มันเพราะมันยึดแล้วมันจำไว้ เนี่ยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นรู้เฉยๆไม่ใช่มันไม่ใช่รู้เฉยๆนะแต่มันรู้แล้วมันยึดว่ามันหนัก มันไม่ใช่รู้ว่ามันหนักด้วย พอมันยึดว่ามันหนักปุ๊บมันจึงเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่มัน ถืออยู่ ซึ่งมันลืมไปว่า ความจริงแล้ว ความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ ฟังให้ดีนะ ความรู้สึกที่เราสัมผัสได้มีเพียงเท่านี้ มีเพียงแค่ขวดน้ำเท่านี้ แต่ไอสิ่งที่รู้อยู่ข้างในหัวนี่คือความจำล้วนๆ เห็นไหม ถ้าคนที่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมจะไม่ไปรู้เกินสิ่งที่ตัวเองสัมผัส ต่อให้รู้ว่าขวดอันนี้มันหนักกว่าก็จริงอยู่ แต่ให้ก็จะรู้ลึกลงไปว่ามันเป็นเพียงแค่ความจำเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองสัมผัสสัมพันธ์อยู่ คนที่มีสติจึงเป็นอยู่ด้วยสิ่งที่ตัวเองสัมผัสอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ไอ้ความจำได้ว่าสิ่งนี้มันหนัก ไม่แบกแต่รู้ว่ามันหนัก เห็นไหม ตัวนี้มันลึกซึ้งนะ มันลึกซึ้งนะ เราจะได้สามารถเทียบได้เลยว่าเรานี่เป็นอยู่ด้วยสัญญาหรือเป็นอยู่ด้วยสติ ทั้งหมดของชีวิตไม่มีอะไรเลยมีแค่ลมเข้าลมออกเท่านั้น ทุกที่ยังไม่เกิดจะไม่เอามาให้มันเกิดขึ้นเป็นอันขาด ทุกที่ยังไม่เกิดคือความกังวลในอนาคต จะไม่เอามาเป็นไม่เอามาแบกไว้เป็นอันขาด หรือเรียกง่ายๆคือไม่มีอนาคตอีกต่อไปแล้ว ทุกที่เกิดจากอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ก็จะไม่หวนเอากลับมาแบกไว้อีกเป็นอันขาด เพราะอดีตกับอนาคตจะเกิดในสัญญาเท่านั้น จะทำงานในความคิด หากเป็นอิสระจากความคิดได้ นั่นหมายถึงว่าอุปทาน การถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น ในสังขารนี้หมดสิ้นไป จริงไหม ชีวิตจึงเป็นอยู่เพียงแค่ลมเข้าลมออก ครูบาถึงบอกว่านั่งหายใจเข้าหายใจออกเฉยๆมันจะเอาอะไรมาทุกข์ ทุกข์มันก็มีเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสัมผัสนั้นร้อนหนาว ปวดแข้งปวดขา หิว เหนื่อย อันนั้นเป็นทุกข์ของกาย เป็นธรรมดา หนีไม่พ้นถ้าไม่ตาย แต่ใจรู้แจ้งในสิ่งที่เป็นธรรมดานั้น จึงรู้เฉพาะว่ามันเป็นอย่างนั้น มันจึงไม่ถึงใจนั่นหมายถึงว่าจิตกับกายมันแยกขาดโดยธรรมชาติ เห็นไหมเห็นไหม นี่
เพราะเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ตามปกติธรรมดานี่เราจะเอาความรู้สึกไปไว้ ตรงลมหายใจ
ใช่
หรือว่าบางครั้งถ้าเป็นลมหายใจมันก็เหมือนกับ มันเกิดปิติอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกไปพร้อมทั่วกายเนี่ยเราเอาไปไว้ตรงจุดนั้นได้ไหม
ได้ นะหากมีปฏิหากเขาเรียกว่าหากมีปีติเกิดขึ้น บ่อยนะ
ครับ
มันก็เป็นเครื่องอยู่ของจิตได้ นะแต่ว่าแน่นอนว่าไม่มีใครมีปีติอยู่บ่อย
ครับ
เป็นชั่วขณะเพราะของปีตินั้นก็เป็นของไม่เที่ยงเหมือนกัน นะไม่สามารถที่จะคงทนอยู่ได้ถาวร เป็นของเกิดของดับ นะ พอปีติเกิดขึ้นก็เกิดความยินดีพอใจเกิดตัณหาความอยากได้เกิดความยึดมั่นถือมั่นอยากได้อีก นั่นก็เป็นผล แทนที่เราจะรู้ใช่ว่าว่าปีติก็เป็นปีติรู้และสัมผัสอยู่แค่ปัจจุบันหมดก็คือหมดมีก็คือมี
ครับ
เหมือนที่ครูบาบอกว่าเออ สงบก็เอา ไม่สงบก็เอา
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากได้แต่ความสงบแต่รังเกียจความไม่สงบ หากเราไม่เข้าใจว่าตอนนี้มันยังไม่สงบพอมันไม่สงบปุ๊บเราจะทุกข์ทันที แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเออมันไม่สงบ มันเป็นธรรมดาอย่างนี้แหละ เราก็จะไม่เดือดร้อนกับความไม่สงบนั้น นั่นหมายความว่าภูมิจิตถูกยกระดับขึ้นอยู่เหนือความสงบและความไม่สงบ จึงเข้าสู่ความเป็นอุเบกขาอย่างแท้จริง อยู่เหนือความสงบไม่สงบอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือเกิดเหนือตาย เหนือบาปเหนือบุญด้วยเหนือเหตุเหนือผลอีก เพราะสิ่งนั้นเป็นของโลก เป็นของโลก เห็นไหมว่าภูมิจิตมันถูกยกขึ้นด้วยสติปัญญา เห็นไหมเป็นความรู้ที่เป็นสติปัญญาและเป็นอยู่ด้วยสติปัญญาไม่ได้เป็นอยู่ด้วย ขันธ์ห้าอย่างนั้นแต่อาศัยขันธ์ห้าเป็นเครื่องระลึกเครื่องอยู่แต่ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยขันธ์ห้า ถ้าพูดอย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
<laughs> พยายามพูดให้ง่ายที่สุดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะง่ายจริงหรือเปล่าหรือว่าง่ายเฉพาะเราก็ไม่รู้ เอาบักแก้ว เส้นไหน ไปหายาสูบให้หน่อยนะ ยาสูบเบิด พ่อละมั้งไรสดที่สูบยา
อ้าวครับ <laughs> ได้ได้ครับ ขอหอดตอนต่อนะครับ
ฮะ
ขอหอดตอนจุดซะ <laughs> อ่าสาธุครับ